สวัสดีจ้า มาเก็บเห็ดมันปูนำกันจ้ะ นี่จ้ะ ได้มาแล้วกำหนึ่งเนาะ มีอีกอยู่จ้ะ นี่ นี่หม่องเนาะ เห็ดละโงกน้อยก็มีจ้ะ เห็ดละโงกน้อยสิเอา เอาอยู่ พี้จ้ะ ฝั่งพี้ก็มี นี่ มา นี่จ้ะ อันนี้ดอกไคแน่เนาะจ้ะ เขาเจ้าตอนเข้ามาแม่จ้ะ พ้อคนอื่นเพิ่นได้เต็มตะกร้า เต็มถุงกลับแล้วแม่จ้ะ อยากแล่นเข้าป่าปานหยัง เขาเจ้าได้หลายหลายจ้ะ ได้หลายคัก เดี๋ยวสิพา มีอยู่พุ้นก็มีจ้ะ มา เจ้ายังเหลือไว้ให้เก็บอยู่จ้ะ นึกว่าสิบ่เหลือ เห็นเพิ่นเก็บไปเต็มตะกร้าแล้วเนาะจ้ะ นึกว่าสิบ่มีเหลือ ดีใจค่ะจ้ะ ยังมีเหลืออยู่เนาะ เห็นเพิ่นเก็บไปหลายแล้ว ดอกนี้ไคแน่จ้ะ ดอกนี้งามๆ ดอกใหญ่ๆ นี่ ว้าว มึงจ้ะ ดอกนี้งามๆ เนาะจ้ะ ว้าว เบิ่งเส้นเขางามๆ เนาะจ้ะ ดอกนี้ก็เอาท่าเลย โอเค ย่างต่อเนาะจ้ะ อุ้ย ดีใจ ยังมีเหลือ มันปูนำกันจ้ะ มึง ออนซอนคัก อ้อมข้างอ้อมแอวเลยจ้ะ เพิ่นเต็มไปหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาเก็บเนาะจ้ะ หลายคักจ้ะพี่น้อง อันนี้ดอกบานแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวสิพาย่างเก็บแล้วมากองไว้นะจ๊ะพี่ คือเอาจังได๋ เดี๋ยวตัดขาไปเลยเนาะ นี่จ้ะ กลุ่มนี้บาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกลุ่มจูมก็มีจ้ะ คิดว่ากลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็สิเต็มตะกร้าจ้ะ มันมีอ้อมข้างอ้อมแอวไปเลยไหมจ้ะ บ่แม่นน้อยๆ มันเถอะ คิดว่ากลุ่มเดียวได้เต็มตะกร้าจ้ะพี่น้อง มันจะเป็นกอๆ เลย พี่น้อง พุ่น พุ่นแม่จ้ะ เอาหม่องนี้ก่อน ดอกใหญ่ๆ หนาๆ ดีๆ จ้ะ เบิ่งจ้ะ ดอกแข็งดีคือหยังเดียวจ้ะ อ่ะ นี่เจ้าของป่านำ เบิ่งเนี่ยจ้ะ กีบงามงาม อ่อนซ้อนคักพี่น้อง หลายคักจ้ะ ดอกใหญ่นะแม่จ้ะ คิดว่าดอกแบบนี้สิได้เต็มตะกร้าไว้เนาะจ้ะ ดอกงามงาม นี่จ้ะ อุ้ย หม่องนี้งามงาม หม่องนี้ดอกเพิ่งโผล่มาเนาะจ้ะ อุ้ย อ่อนซ้อนเถอะจ้ะพี่น้อง มาเด้อคนเอ้ยพี่น้อง ได้พ้อดงเห็ดมันปูนำเขาแล้วจ้ะ สุเทียได้แค่กลุ่มน้อยหนึ่งก็ดีใจปานหยัง อันนี้หลายค่ะ ดอกใหญ่ดีคักจ้ะ ดอกใหญ่ๆ พี่ ดอกนี่หนาๆ จ้ะ ดอกนี่หนาคัก เออ มักดอกแบบนี้เนาะจ้ะ ดอกแบบนี้งามเนาะจ้ะเนาะ นี่ เบิ่งดอกนี้เด้อจ้ะ ดอกนี้งามคักจ้ะ บ่ทันได้แก่เนาะ ลางดอก ลางดอกบาน เบิ่งดอกหนาๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง ออนซอนหลาย ดอกงามคัก อีกดอก ดอกนี้เฒ่า ดอกนี้เฒ่า มาจ้ะ อยากให้เบิ่งดอกนี้เนาะ อยากให้เบิ่งดอกนี้ เพราะว่าคิดว่ามันงามเนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ กอบัก กำลังพอดีเลยจ้ะ ยังบ่ได้เฒ่าเนาะ ขาตันๆ อ้วนๆ งามๆ จ้ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ ดอกจังสิ่งจะงามเนาะจ้ะ กำลังพอดี บ่บานโพด ลางดอกบานโพดเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่ดีดีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ เก็บงามคักพี่น้องเอ้ย ออนซอนคัก มีอีกจ้ะ I don't know this one is good or not. Maybe just leave it. I leave this one. I think this one not very good. It's okay, not bad. เป็นกอเลยแม่จ้ะ นี่ดอก เห็ดหลายเลยจ้ะ เห็ดหลายหลาย ดอกงามเนาะจ้ะเนาะ หม่องนี้ไคแน่อยู่จ้ะนี่ เริ่มได้หลายแล้วจ้ะ เริ่มได้เต็มตะกร้าแล้วจ้ะมึง ดอกใหญ่ดีดีพี่น้อง ตอนซ่อนเถอะ มื้อนี้หมานอีหลีจ้ะ เพราะว่ามันดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ได้เต็มตะกร้าไวจ้ะ ดอกหนาๆ อ้วนๆ เป็นตาแซ่บคักจ้ะ ดอกเป็นตากินคัก มึง อ้วนๆ ตันๆ อันนี้น้อยไปปะเนาะ โอเค We just go round here and we walk. มึงจ้ะ งามๆ เก็บ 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 เก็บลูกเดียวเลยจ้ะ มึงเอาให้มึงเด้อจ้ะ นี่จ้ะ งามๆ เด้อจ้ะ ดอกหนา ดอกตันดีค่ะจ้ะ ย่างกลับจ้ะ ย่างกลับ สิเอาใส่ช่องฟรีซไว้นะจ๊ะ สิแยกออกเป็นสองกลุ่ม พริกไทยนะจ๊ะ เกลือจ้ะ มักพาสต้าสีขาวจ้ะ ใส่เนยนะจ๊ะ ใส่เนยข้ามหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ ปกติใส่ตั้งแต่เริ่มต้นนะจ๊ะ ลืม เลยเอาใส่ตอนปลายๆ นี่นะจ๊ะ ยุบลงแล้วเหลือนิดเดียวจ้ะเหลือบ่หลาย มาจ้ะ ซิมแล้วแซ่บแล้วจ้ะมาได้จ้ะอันนี้เป็นดอกจูมนะจ๊ะ ดอกที่บ่ค่อยบานเดี๋ยวสิ ตากแห้งให้หมาดๆแล้วก็สิ เฮ็ดวักคุ้มแช่แข็งนะจ๊ะไว้กิน โอกาสหน้า ส่วนดอกบานสิกินก่อนนะจ๊ะ เฮ็ด ใส่ถุงวักคุ้มแล้วก็สิเอาไว้แช่แข็งนะจ๊ะ บาดนี้ บ่เคยใส่เครื่องจักเที่ยจ้ะก็เลยสิเป็นแบบว่าครั้งแรก
Oh.
Does it work?
Well, I think we tried to do it too many times and the seal, at the moment I think the seal has worked.
เดี๋ยวจะไปแช่แข็งนะจ๊ะ โอเคได้แล้ว